สวัสดีครับขอต้อนรับัเพื่อนกลับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีคร บ
FARI Channel ครับตอนนี้มาอยู่กับผมลี่แล้วก็ฟี่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ
Channel นะครับ ผม วันนี้นะครับเราก็ได้กลับมาบ้านนะครับทุกคนเราก็เลยคิดแผนดีๆออกใช่ไหมที่จะแกล้งแม่อีกแล้ว
ใช่ ก็นานๆทีเราได้กลับมาอะไรเงี้ยนะ
ใช่เราก็จะมาแกล้งแม่กันนะครับวันนี้ก็คือแผนของเราจะมีว่าอะไร
เราจะมาแกล้งแม่ด้วยการที่แบบว่าเราจะบอกแม่ว่าเราติดพนันนะครับเพื่อน
อุ้ยมันจะไม่ใหญ่ไปหรอ
ไม่ถ้าว่าอยากดูดิว่าแม่เขาจะมีปฏิกิริยาไงแม่เขาจะด่าเราหรือเปล่าหรือว่าแม่เขาจะเป็นยังไง
ใช่หรือว่าอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะโดนด่าน่าโดนครับ
เพื่อนๆอย่าดราม่ากันนะอะไรเนี่ยเพราะว่าเราก็อยากเพราะคิดถึงแม่อะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่คิดถึงเลยแกล้งไง
ปกติเราก็แกล้งแบบนี้มาเราแกล้งแม่แบบนี้เกือบทุกวันแหละ
ปกติครับทุกคนผมไม่รู้บ้านอื่นเป็นไงแต่บ้านผมเป็นไงครับ
บ่อยๆบ่อยๆอะไรเงี้ย ใช่เพื่อสร้างสีสันอะไรอย่างงี้
ก็ ครับเดี๋ยวเราก็จะไป
ไปดูกันเลยว่า
ดูเลยดีกว่าว่าแม่ของเราจะเป็นยังไง
อันนี้แม่อยู่ในห้องดูกำลังดูละครอะไรอยู่ไม่รู้
แต่เราได้ตั้งกล้องไว้แล้วนะอีกตัวหนึ่งในห้องก็คือแม่อันนี้แม่ไม่เห็นนะเราแอบไว้
ใช่เราแอบไว้เราแอบไปตั้งแต่ตอนตื่นนอนแล้ว
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยไป
ใช่
เอาว่ามาทำอะไรอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ย
โอ้แม่มานั่งตากแอร์คนเดียวเลยนะ
ร้อน
โอ้ให้ลูกอยู่ข้างนอกโอ้โห
เออเกลียดนั่งข้างนอก
โอ้ย
มีบ้างคือ ไม่บอกไปดิ
มาไอเด็กมีอะไรจะบอก
มีอะไรอีกอะ
ให้บางบอกว่า
เกี่ยงเกี่ยงบอกมาเลยมีอะไร
มีเรื่องนิดหน่อยอะมา
มีเรื่องทั้งปีเรื่องอะไรอีกอะ
ไม่อย่าโกรธนะ
ก็
อย่าโกรธนะสัญญาก่อน
จะไปรู้ไหมเนี่ยน่าจะมันน่าจะโกรธหรือไม่น่าโกรธฉันยังไม่รู้เลยเรื่องอะไร ก็บอกมาสิ
บางไอเด็ก ติดหนี้พนันอะมา
อย่ามาฟอร์มเลยเรื่องนี้ใครเขามาล้อเล่นแกเล่นอะไรที่ไหนล่ะ ไม่เห็นแกเล่นอะไรเลย
จริงก็ตอนแรกบางไก่เดะจะ ปรึกษาอยู่ว่าจะบอกมาดีเปล่าหรือว่าจะ ไปหาทางแก้เองแต่ว่า
มันไม่ไหวอ่ะ
เงินมันเยอะเกินอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเยอะขนาดนั้นได้ไง
นี่ก็ไปเล่นอะไรกันมาได้ไง
ไม่เชื่อใช่ปะ
เออ ก็ล้อเล่นนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ก็มันเผลอตัวลืมตัวไปอะมามันก็ติดใจอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่มันจะบ้ากันเหรอเนี่ยฮะ
ไม่ขอโทษมาไม่ได้ตั้งใจ
จะไปหลวมตัวเล่นกันนี่มันโตแล้วนะทำไมไม่มีความคิดกันเลยอ่ะ
ก็ไอเด้อดีมันบอกว่า มันเล่นได้ปุ๊บมันก็เลยอยากเล่นบ้างก็เลยไปลองดูพอมันไม่ได้มันก็
ตอนแรกมันก็ได้แหละพอหลังๆมันก็เสียอย่างเดียว
อืม
บอกแล้วไอ้ของพวกนี้ใครก็จะมาให้แกฟรีๆ นี่เจ้าพ่อแกรู้นะเขาเคยเตือนฉันแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
ขอโทษจะขอโทษมา
เขาคอยอยู่ถามลูกตลอดเลยว่าลูกเคย
เออขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เล่นอะไรไหมมะก็บอกว่าไม่มีลูกมันไม่เคยเข้าไปยุ่งเรื่องพวกนี้
ไม่ช่วยแก้ปัญหาได้ปะ ช่วยแก้ปัญหาไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ
จะเอาไงดีอะมะ
นี่อย่างนี้เขาก็ตามทวงหนี้กัน
ใช่เขาทักมาทวงเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าไม่ให้เขาจะมาเอาถึงหอเลย
มันก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาแล้วทำไงได้ล่ะ มันเกิดขึ้นแล้วนี่ นี่อย่าเรื่องถึงหูพ่อแกแกตายกันแน่เลย
มีถึงปะมามีเงินจ่ายให้ก่อนปะเดี๋ยวโรงเรียนจบแล้วทำงานเดี๋ยวมาใช้ให้
จ่ายให้ได้ปะ
แล้วฉันจะพอไหมล่ะกินกินเดือนเดือนยังจะ ไม่พอกินอยู่เลย
เสียใจนะไม่รู้ว่าจะบอกมาดีว่าเนี่ย ไม่รู้ตอนนี้จะเอาไงต่อแล้วมะ
เอายังไงล่ะมันก็ต้องหาวิธีแก้กันสิ ต้องช่วยกันแล้วล่ะ
มันไม่โกรธใช่ปะเนี่ย
ถามว่าโกรธไหมฉันก็โกรธอยู่แล้วแหละฉันไว้ใจพวกแกมาตลอด แล้วอยู่ๆแกมาเป็นอย่างเงี้ย ฉันก็เสียใจเหมือนกันนะ ฉันบอกพ่อแกได้ไหมเนี่ย ไม่งั้นฉันไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอก
ไม่เอามาไม่อย่าบอกบอกโดนแน่เลย
ที่หลังก็จะไม่ทำแล้วมาได้สัญญา
มาไปยืมโต๊ะมาก่อนได้ปะล่ะ
ทำอะไรมันต้องคิด ดูก่อนเยอะๆหน่อย
เดี๋ยวมาใช้ให้
ต้องลองคุยกับโต๊ะก่อนว่าเขามีให้เท่าไหร่ ถามว่าเขาช่วยเขายินดีช่วยอยู่แล้วแหละ ปู่ย่าตายายเขาไม่ใจดำขนาดนั้นหรอก มันเกิดเรื่องไปแล้วมันก็ต้องมาหาวิธีแก้กันแล้วล่ะ ปวดหัวตลอดเลยทำไมต้องมีเรื่องอะไรจบเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้มาตลอดเลยแกฉันเครียดนะรู้ไหมเวลามีปัญหาขนาดเนี้ย แกจะให้แบบสบายๆมั่งได้ไหมเนี่ย จะต้องหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มา
ขอโทษมะมันไม่ได้ตั้งใจมันแวบไปแล้ว
ฉันว่าฉันก็ อายุไม่ยืนหรอกอยู่กับพวกแกเนี่ยมีแต่เรื่องมีแต่อะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวครั้งมีมันจะไม่มีอีกครั้งแล้ว
สัญญา
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้มะ
ทำไงได้เราก็ต้องหาวิธีแก้กันเนี่ยแหละ เดี๋ยวพอจะมีใครให้ช่วยหยิบยืมได้บ้างเดี๋ยวจะไป บอกโต๊ะแกก็แล้วกันลองถามเขาดูก่อนหลานนะเขาช่วยเหลืออยู่แล้วเพียงแต่จำมาไว้เป็นบทเรียนเป็นยังไงล่ะมันพอมันเดือดร้อนเนี่ยเราจะหันไปพึ่งใครล่ะ
ขอโทษ
เครียดแต่ฉันเครียดฉันจะไม่รู้ว่าจะมีพอไปใช้ให้เขาหรือเปล่า
ก็ก่อนเลย ก่อนทำแผนไม่ทำ
ทั้งปีเลยที่หลังโตแล้วนะเราอะต้องรู้ด้วย
มันแบบให้กูไปเนี่ย
มาช่วยจ่ายกูใช่ปะ
มันก็ต้องหาวิธีแก้ก็ต้องช่วยสิแล้วใครล่ะจะช่วยแก
เราจะได้บอกเขา
เออ
ก็ไม่พ้นฉันนี่แหละ
โทรบอกเขาก่อน
เดี๋ยวไปโทรบอกเขาก่อน
ไม่โทร
เดี๋ยวมา
ฮัลโหลพี่ แผนสำเร็จแล้วครับพี่ นี่ครับแผนสำเร็จแล้ว โอเคครับโอเค แผนสำเร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ
แผนอะไรอีกแล้วเนี่ย
เออ เสียหน้าตาเลย
อืม
ขอโทษครับ
ก็
อืมอืม
อยากจะแค่
แผนแผนแผน
เออแค่
แผนตลอด
อย่าแค่ลองใจแบบลองใจแม่นะว่าถ้าเกิดเราแบบว่ามีแบบเรื่องแบบนี้มาแม่เขาจะว่ายังไง
ใช่แม่เขาจะโกรธเราไหมก็คือ
ซึ่ง พวกเราก็ผิดคาดนะครับเพื่อนๆแม่เขาก็แบบว่าให้คำปรึกษาดีมากเลยแล้วคอยช่วยเหลือตลอด
เราคิดว่าแม่เราจะแบบว่า
ทั้งปีทั้งปี
จะด่านะ
ขอโทษ
อ๋อวิธีแกล้งแกล้งแกล้ง
ขอโทษครับเนียนเนียนนะ อีร้องไห้เด้อโอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
บอกเลยว่าอย่าดราม่านะ
ใช่ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรต่อนะครับเพื่อนหรือจะมาแกล้งแม่อะไรต่อนะก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับ
ใช่ แต่ก็อาจจะเว้นไปนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวแม่เขาจับได้
ใช่โอเคป่ะเดี๋ยวนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เอาละครับแล้วเจอกันใหม่ช่อง FARI Channel ครับบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับมาแล้ว